กลับเข้ามาช่วงนี้นะครับมาดูกันที่คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเนี่ยไปปาฐกถาพิเศษนโยบายการเงินการคลังกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
ค่ะ อืม
ในปี 2565 ของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยทีนี้อย่างนี้คุณอาคมบอกเลยบอกว่า
ค่ะ
อยากจะพยายามที่จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการด้วยการพิจารณาคืนภาษีให้เร็วขึ้นอันที่หนึ่งสองจะผลักดันการส่งออกให้เติบโต10%ในปีนี้ซึ่งจะส่งผลให้
อืม โอ้สำคัญค่ะ ค่ะ
GDP ของประเทศเติบโตได้ถึง3%ถึง
ค่ะ
4%แล้วก็พยายามที่จะมองตัวเลขนักท่องเที่ยวที่ อาจจะไม่สามารถทำถึงเป้าหมาย 7 ล้านคนนะครับ
อืมๆๆค่ะ
ก็อาจจะต้องผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อดึงดูดตัวเลขของนักท่องเที่ยว
อืม
ให้มากขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นมุมของท่านรัฐมนตรีทีนี้มุมของเอกชนเองเขาก็มีการเปิดเผยเรื่องของการส่งออกที่รัฐอยากจะขยาย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ให้ได้ถึง10ก็บอกว่านี่มันตัวเลขที่สูงมากนะ
สูงมากแต่ว่า
อาจจะต้องพยายามอย่างมาก
พยายามทำค่ะ
นะเพราะสถานการณ์การค้าของโลกก็ยังได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็เรื่องของพลังงานที่มีราคาสูงอยู่ด้วย
ค่ะ ถูกต้องแล้วบอกว่าภาคเอกชนจะพยายามใช้ประโยชน์จากการทำความตกลงทางการค้าของไทยกับภูมิภาคต่างๆให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะผลักดันตัวเลขส่งออกให้ได้ตามที่ตั้งเป้า
นะครับ นะ ครับ
มาต่อกันที่กนง.นะคะนอกจากจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5% ต่อปีแล้วเนี่ยมีการคาดการณ์ถึงเศรษฐกิจไทยเอาเฉพาะปีนี้ก่อนน่าจะเติบโตขยายได้ที่ 3.2% ส่วนอัตราเงินเฟ้อนะคะในปีนี้ยอมรับแหละด้วยราคาพลังงานโลกที่สูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อมันน่าจะสูงกว่ากรอบเป้าหมายเดิมคือ 3% ของปีนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อของเราน่าจะสูงขึ้นนะคะก็ด้วยสาเหตุต่างๆที่ว่ามาราคาพลังงานตลาดโลกมันเพิ่มมากขึ้นแต่พอปี 2566 อัตราเงินเฟ้อก็น่าจะปรับอยู่ในช่วงขาลงหวังว่าสถานการณ์โลกจะดีขึ้นเรื่อยๆรวมถึงบอกว่ามาตรการการคลังนะแนะไปถึงภาครัฐว่าควรจะอัดฉีดให้ตรงจุดแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเน้นย้ำว่าจะต้องฟื้นฟูและต้องช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางต่อไปส่วนมาตรการด้านการเงินที่แบงก์ชาติดูแลอยู่ก็จะพยายามทำนโยบายต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูมาตรการพักทรัพย์พักหนี้และมาตรการอื่นๆก็จะขอความร่วมมือจากสถาบันการเงินเฉพาะกิจควบคู่กับการผลักดันให้สถาบันการเงินเร่งสนับสนุนปรับโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับก็ต่อเนื่องกันแหละเอาจริงๆทางกระทรวงการคลังเองนะครับก็ออกมารายงานความเสี่ยงทางการคลังประจำปีงบประมาณ
ค่ะ
2564 ให้แต่คณะรัฐมนตรีได้รับทราบและคณะรัฐมนตรีก็มีมติรับทราบไปแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้รายงานความเสี่ยงประจำปี 2564 เนี่ยใจความสำคัญหลักๆเลยนะก็คือรัฐบาลยังมีพื้นที่ทางการคลังสำหรับดำเนินนโยบายการคลังแบบขาดดุลได้ในกรณีจำเป็นคือพูดง่ายๆยังคงสามารถที่จะกู้ได้อีกอะ
อืม ค่ะ
แต่นะครับด้วยความระมัดระวังที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
รัฐบาลดำเนินนโยบายการคลังแบบขาดดุลต่อเนื่องตามความจำเป็นในการฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจและมีการส่งสัญญาณทยอยลดสัดส่วนการขาดดุลต่อ GDP ในอีก 5 ปีข้างหน้า
ค่ะ
แต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำคือเรื่องของแนวทางในการเพิ่มความสามารถในการจัดเก็บรายได้
อืม
รวมถึงลดทอนรายจ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นลงควบคู่ไปกับการดูแลเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อลดสัดส่วนการขาดดุลงบประมาณต่อ GDP ในระยะยาวต่อไป
อืม
แล้วก็รัฐบาลเองนะครับจะต้อง กระตุ้น ให้มีการขับเคลื่อนการลงทุนภาครัฐนอกเหนือจากภาคงบประมาณและเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้เม็ดเงินลงทุนของภาครัฐ
อืม
สามารถเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะแล้วก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงด้วยนะภาครัฐบอกว่า
นะ
ปัจจัยเสี่ยงจากแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นก็มีถ้าเฟดตลาดโลกนะที่เขาจะประชุมกันเนี่ยนะคะเขามีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแน่นอนเราก็จะได้รับความเสี่ยงไปด้วยทั้งในระยะสั้นถึงปานกลางคาดว่าภาระดอกเบี้ยต่อรายได้จะยังอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ภายใต้การวิเคราะห์ติดตามอย่างใกล้ชิดส่วนในระยะยาวเนี่ยรัฐบาลน่าจะเพิ่มความสามารถในการจัดเก็บรายได้อย่างที่บอกนะเพื่อให้สัดส่วนภาระดอกเบี้ยต่อรายได้อยู่ในระดับที่เหมาะสมค่ะ
ครับ ฮะ แต่ถึงแม้รัฐบาลจะยังมีพื้นที่ทางการคลังสำหรับดำเนินนโยบายการคลังแบบขาดดุล
ค่ะ
ตามที่ว่าแต่คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ออกมาบอกนะครับกรณีหลายฝ่ายเสนอให้รัฐบาลเพิ่มกู้เงิ
เพิ่มเพดานหนี้แล้วนะ กู้อีกกู้อีกกู้อีก
นเพิ่มอีก 1 ล้านล้านถึง1 ล้าน 5 แสนล้านบาทเพื่อนำมาฟื้นฟูเศรษฐกิจคุณอาคมตอบว่าไงฮะ
ค่ะ ยังไม่ต้องกู้หรอก <laughs> ยังไม่จำเป็นจะต้องไปกู้เพิ่มจริงอยู่ถึงแม้เราจะขยายเพดานการกู้หรือว่าการก่อหนี้จาก60ขึ้นไปเป็น
ยังไม่มีแนวคิดเลย ไม่คิดจะกู้เพิ่ม
70% แล้วก็ตาม
ครับ คืออย่างนี้คุณอาคมบอกว่าสถานการณ์ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนคุณอาคมบอกส่วนตัวคิดว่าน่าจะใกล้จบรวมไปถึงในเดือนพฤษภาหรืออย่างช้าเดือนกรกฎาคมรัฐบาลจะประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
พอถึงวันนั้นเนี่ยการบริโภคและการท่องเที่ยวก็จะกลับมาน่าจะยังไม่ต้องกู้อันนี้คุณอาคมคิดเพราะถ้าการบริโภคการท่องเที่ยวกลับมารายได้ประชาชนก็จะกลับมาด้วย
โอ้ ค่ะ ค่ะ เนาะเม็ดเงินมันก็จะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกันเองหวังใจว่าอย่างนั้นเอาใจช่วยเขาแล้วกันนะให้สงครามเขาจบกันโดยเร็วนะคะ
นะ ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเขาไปสำรวจค่ะดัชนีความเชื่อมั่นในอนาคตสำหรับเศรษฐกิจเป็นรายภูมิภาคนะปรับตัวเพิ่มขึ้นล่ะค่ะอย่างมีนัยสำคัญดูเป็นรายภาคถ้าสมมุติเป็นภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ปรับตัว 67.8 ถึงแม้จะปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้า ถ้าเทียบกันเดือนต่อเดือน แต่ถ้าดูภาพรวมนี้เขาบอกว่าดีขึ้นในภาคอุตสาหกรรม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเขามีอุตสาหกรรมที่เขาจะผลิตตามคำสั่งซื้อจากต่างประเทศมีออเดอร์เข้ามา รวมถึงเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวพืชเศรษฐกิจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังและข้าว ส่วนภาคตะวันออกล่ะโอ้อันนี้โรงงานเยอะนะคะ มีออเดอร์คำสั่งซื้อเข้ามา สินค้าอุตสาหกรรมโดยเฉพาะสินค้ากลุ่มยานยนต์ดูดีขึ้น ส่วนภาคใต้ล่ะ ยางพาราที่เป็นพืชเศรษฐกิจ ตอนนี้ก็มีออเดอร์คำสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการท่องเที่ยวนะ ที่ทำให้ภาคใต้เนี่ย เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น นักท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามาแล้ว ทั้งคนไทยก็มาเที่ยว ต่างชาติก็กลับเข้ามาเที่ยว ส่วนภาคตะวันตกนะคะ ปลูกกันเยอะ เดี๋ยวจะเป็นฤดูการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นอ้อยและข้าวนะคะ ความเชื่อมั่นภาคการลงทุนก็เพิ่มขึ้น จากตัวเลขออเดอร์ที่สั่งเข้ามาเพิ่มเราก็น่าจะส่งของออกไปขายได้เยอะขึ้นด้วย
อนาคตเศรษฐกิจ ภาคตะวันตกภาคเหนือภาคกลางและกรุงเทพปริมณฑลสะท้อนถึงความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจที่ยังดีขึ้นโดยเป็นความเชื่อมั่นที่สูงขึ้นในภาคเกษตรกรรมเนื่องจากเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญเช่นอ้อยข้าวเป็นต้น สำหรับภาคอุตสาหกรรมเนื่องจากยอดคำสั่งซื้อสินค้าอุตสาหกรรมในประเทศเริ่มปรับตัวดีขึ้นและภาคการจ้างงานที่หลายธุรกิจกลับมาจ้างงานเพิ่มขึ้นเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
โอ้ตัวเลขการจ้างงานนี่ก็น่าสนใจนะพี่ต้น
มันน่าสนใจนะ ไม่มันน่าสนใจจริงๆนะครับ เพราะว่านี่คือความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจภูมิภาคเดือนมีนาคม แปลว่าอะไรครับ
ค่ะ
แปลว่านี่คือเดือนหลังจากที่มีการบุกยูเครนของรัสเซียแล้ว ถ้าตามที่คุณเล็กว่าเมื่อกี้นั่นก็คือว่า
ออเดอร์สั่งซื้อมีเยอะขึ้นนะ
คือความเชื่อมั่นดีขึ้นในทุกภาคเลย
ใช่
ในทุกภาคเลยนะครับดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจอนาคตเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกใต้ตะวันตก
ใช่ อืม
เหนือ
ค่ะ
กลาง
ค่ะ
รวมถึงกทมเนี่ย
การจ้างงาน
ถ้าให้สรุปเลยก็มีแต่ความว่าสะท้อนถึงความเชื่อมั่นอนาคตเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
อืม
ทั้งภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคการลงทุนภาคการท่องเที่ยว
ค่ะ
น่าสนใจนะ
ดีแล้วก็
คือในขณะที่เราบ่นบอกโอ้ยแย่เหลือเกินแย่เหลือเกินแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเลขเนี่ยมันสะท้อนว่าดีขึ้นไง
ใช่ใช่
อันนี้ต้องดูนะครับคือคำว่าน่าสนใจไม่ได้หมายความว่า เชื่อถือได้เต็มร้อยหรือไม่เชื่อถือได้เต็มร้อยแต่น่าสนใจและน่าตั้งข้อสังเกตไว้ว่าหลังจากมีการบุกยูเครนของรัสเซียแล้วด้วยนะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าที่แน่ๆ2 เดือนแรกของปีนี้นั่นก็คือมกราคมและกุมภาพันธ์
เป็นยังไงคะ
ก่อนที่จะมีการบุกอย่างเป็นทางการ ปรากฏว่าประเทศไทยใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยต่อวันเพิ่มสูงขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน
ทุกชนิดน้ำมันทุกชนิดน้ำมันเลยนะ
อันนี้ชัดเจนชัดเจน ก็โควิดเนี่ยคนมันไม่ไปไหนนี่
ใช่แต่พอผ่อนคลายแล้วโควิดเริ่มผ่อนคลายคนก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมา
ถูกถึงแม้ว่ามกราจะมีโอไมครอนมาแล้ว
ค่ะ
กุมภากำลังจะเบ่งบานมีนาป่วยกันวันละ 20,000 กว่าแต่คุณผู้ชมสังเกตเห็นได้โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครรถติดเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
เหมือนปกติเมื่อ3ปีก่อนเป๊ะๆนะครับคุณนันทิกาทางสุภานิชอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานก็ออกมาเปิดเผยภาพรวมเลยนะครับการใช้น้ำมันมกรากุมภารายวัน
ใช่
ก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
13.9 ถ้าแยกเป็นกลุ่มเบนซินล่ะเป็นยังไงมั่งครับน้องเล็ก
เบนซินเพิ่มขึ้นมา 1.7 นะคะกลุ่มดีเซลก็เพิ่มขึ้น
ฮะ
18.1 อันนี้กิจกรรมทางเศรษฐกิจการขนส่งเริ่มมีมากขึ้นน้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์ก็เพิ่มขึ้นนะคะ
อันนี้สูงเลย
สายการบินเริ่มกลับเข้ามาใช่
มีการบินไงใช่ไหม 65.1 เลย
น้ำมันเตาก็เพิ่มขึ้น 23.5 LPG ก็เพิ่มขึ้นด้วยการใช้
ฮะ
NGV ก็เพิ่มขึ้น 14.8% ด้วยนะคะ
ครับ ทีนี้มาดูปริมาณการใช้หน่อยมันสัมพันธ์กันจริงๆนะ เบนซินมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยอยู่ที่ 30.12 ล้านลิตรต่อวันนะ30 ล้านลิตรต่อวันกลุ่มแก๊สโซฮอล์เนี่ย 29.51 ล้านลิตรต่อวันนะครับทีนี้
ค่ะ
ดีเซลล่ะดีเซลมีไหมพยายามหาอยู่ หาไม่เจอเลยดูสิ
แต่ว่าก็เพิ่มขึ้นมาถึงเท่าไหร่10
อ๋อนี่ ดีเซลไอ้ที่เราบอกว่าเพราะตรึงเอาไว้ทำไมเนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่ง77 ล้านลิตรฮะเข้าใจแล้ว77 ล้านลิตรฮะโอ้
เนี่ยขนาดคนไปงานมอเตอร์โชว์คนอยากจะซื้อรถคันใหม่เขายังดูเลยนะเอารถที่ใช้ดีเซล
ใช้สูง ใช้สูงกว่าเบนซินเท่าตัวกว่า
ใช่ ใช่
นะ
หรือว่าด้วยปริมาณอันนี้ราคามันยังไม่ขึ้นเนาะพี่ต้นราคาน้ำมันตลาดโลกมันเพิ่งจะมาขึ้น
อ่ะ ฮะ มกรากุมภายังไม่ถีบตัวเลยนะครับอ่ะนั่นก็คือภาพรวมนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้อีกครู่หนึ่งครับและกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายกันครับ
เมื่อกุมภา